แรงงานลาวกรี๊ดเสียงหลง หลังกรมแรงงานไทยอำนวยความสะดวกแก่แรงงานต่างชาติ ท่านผู้ชมครับก่อนหน้านี้ที่มีข่าวว่าไทยจะงดรับแรงงานจากลาวและเขมร จะรับเฉพาะแรงงานจากพม่าเท่านั้น บอกเลยว่าข่าวนี้ไม่เป็นความจริงนะครับ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องสมรภูมิคอมเมนต์ของเราด้วยนะครับ ช่องนี้แอดมินคนเดียวกันกับช่องหลังหลุดนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะครับจากกรณีก่อนหน้านี้ที่กรมการจัดหางานได้ประกาศว่าสำนักงานบริหารแรงงานต่างด้าวจะหยุดรับดีมานจะหยุดรับแรงงานสัญชาติลาวและสัญชาติกัมพูชาตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับสัญชาติเมียนมาให้ยื่นเอกสารได้ตามปกติจากข่าวนี้นะครับทำให้มีหลายๆสื่อได้นำเสนอข่าวตีความกันว่ากรมแรงงานของไทยไม่รับแรงงานลาวและกัมพูชารับแค่แรงงานจากพม่าเท่านั้นทำให้มีชาวลาวที่ทำงานอยู่ที่ไทยต่างพากันแตกตื่นนะครับแล้วก็เกิดดราม่าต่างๆเป็นวงกว้างนะครับโดยเรื่องนี้ทำให้ชาวลาวเกิดความสงสัยว่ากรณีดังกล่าวเป็นความจริงหรือไม่จนมีเพจหนึ่งที่ชื่อว่าไทยลาว Together ได้ออกมาชี้แจงประเด็นดังกล่าวให้กับชาวลาวเข้าใจโดยเขาบอกว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก การยื่นดีมานของแรงงานสัญชาติกัมพูชาและสัญชาติลาวให้ไปยื่นที่สจก สจจ ที่ตั้งอยู่ในท้องที่อันเป็นที่ตั้งสถานที่ทำงานของคนต่างด้าวโดยจัดหางานจังหวัดผู้อำนวยการสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ หนึ่งถึงสิบ จะเป็นผู้ลงนามในหนังสือถึงประเทศต้นทางนั่นหมายความว่าก่อนหน้านี้นะครับจะต้องมาที่กรมการจัดหางานก่อนแต่ว่าตอนนี้สะดวกขึ้นนะครับคือให้สองสัญชาติทั้งลาวและกัมพูชาสามารถที่จะยื่นให้กับสำนักงานจัดหางานที่จังหวัดนั้นๆได้เลยหรือจังหวัดที่ตนทำงานอยู่ได้เลยนะครับก็จะทำให้มีความสะดวกมากยิ่งขึ้นจากกรณีดังกล่าวนะครับทำให้ชาวลาวต่างดีอกดีใจได้เข้ามาคอมเมนต์มากมายนะครับแล้วก็มีชาวกัมพูชาและชาวไทยบางส่วนเข้ามาคอมเมนต์เหมือนกันนะครับโดยมีชาวลาวบางคนเขาบอกว่าขอบพระคุณอย่างยิ่งแด่ประเทศไทยที่ได้อำนวยความสะดวกแก่แรงงานต่างชาติประเทศไทยเป็นแหล่งหางานของสามสัญชาติตลอดมาเดี๋ยวเราไปฟังกันดูนะครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง โดยความคิดเห็นแรกนะครับเป็นความคิดเห็นของชาวลาวเขาบอกว่าคนลาวรักคนไทยมากและเมืองไทยก็เป็นเหมือนสวรรค์ของคนลาวถ้าไม่รับคนลาวแล้วเราจะไปทำงานที่ไหนคนลาวไม่ผิดแล้วทำไมต้องตีความทั้งหมดคนลาวไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้กับประเทศไทยเลยแถมคนลาวยังรักคนไทยมากรักเหมือนพี่น้องกันเลยเพราะว่าลาวกับไทยอยู่ติดกัน จากคอมเมนต์นี้นะครับมีชาวไทยได้เข้ามาตอบกลับว่า พวกเราก็รักพี่น้องชาวสปปลาวทุกคนที่มาทำงานที่เมืองไทย ชาวไทยคนถัดมาครับได้เข้ามาตอบเสริมว่าไม่ต้องคิดมาก คนไทยส่วนใหญ่ใจดี มีน้ำใจ คนไทยไม่คิดเยอะ เรื่องที่ทะเลาะกันในโซเชียลมันเป็นเรื่องไร้สาระ เอาเวลาหาเงินมาทำกินที่ไทยดีกว่า ความคิดเห็นชาวลาวคนถัดมาครับได้บอกว่า อย่าตื่นตระหนกกับข่าวลวงโลก ผมทำงานที่ไทยเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว มีแต่เขาต้องการแรงงานต่างด้าว เพราะว่าเขาสู้งาน มีชาวไทยได้เข้ามาตอบกลับคอมเมนต์นี้นะครับ โดยเขาบอกว่ามันมีเพจหนึ่งเอาคลิปมาปั่นให้คนลาวและคนไทยด่ากันไปมา เห็นแล้วรู้สึกไม่สบายใจที่ต้องมาเห็นคนลาวและคนไทยด่ากันแบบนี้ ชาวลาวคนถัดมาครับได้แสดงความคิดเห็นว่าขอบพระคุณอย่างยิ่งแด่ประเทศไทยที่ได้อำนวยความสะดวกแก่แรงงานต่างชาติ ประเทศไทยเป็นแหล่งหางานของสามสัญชาติตลอดมาขอบคุณครับ ความคิดเห็นต่อมาครับเป็นชาวกัมพูชาได้บอกว่าขอบพระคุณที่ออกข่าวมาให้ผมได้รับรู้ เพราะว่าผมก็เป็นชาวกัมพูชาเหมือนกัน ผมตกใจมากและผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย ทำไมต้องจัดการไล่ออกจากประเทศอย่างนี้ ผมรู้สึกไม่พอใจเหมือนกัน แต่ตอนนี้พอผมได้ฟังแล้ว ผมก็พอใจแล้ว ผมไม่ได้ทำผิดอะไร ขอให้ผมอยู่เหมือนเดิม ทำตามกฎหมาย ขอบคุณมากที่เข้าใจพวกผม ชาวลาวคนต่อมาครับได้แสดงความคิดเห็นว่าดีใจมากเพราะว่าน้องจะเดินทางไปทำงานที่ไทยเดือนนี้ขอบคุณมากที่ออกข่าวให้ครับชาวลาวคนถัดมาครับได้แสดงความคิดเห็นว่าลาวทุกคนเกือบครึ่งประเทศเว้าไทยได้เพราะไทยแลนด์คือความหวังที่สองของคนลาวเว้าไทยได้แปลเป็นไทยก็หมายถึงว่าพูดภาษาไทยได้นะครับคอมเมนต์คนถัดมาครับบอกว่าขอบคุณมากที่พูดให้เข้าใจเราเองก็มีสามีเป็นคนไทยอยู่กินกันมาเข้าปีที่สิบห้ามีลูกสองคนด้วยกันอยากให้ทั้งสองฝั่งรักและเข้าใจกันคอมเมนต์คนต่อมาครับเป็นชาวไทยได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าคนลาวบางคนมือไวปากไวดูข่าวยังไม่เข้าใจก็ด่าคนไทยด่าเมืองไทยแล้วฝากพี่ๆน้องๆหน่อยเด้อคนไทยเป็นมิตรเสมอไม่ว่าจะโดนด่าดูถูกขนาดไหนแต่คนไทยยังคอยช่วยเสมอมีมิตรภาพเสมอครับชาวลาวคนถัดมาครับบอกว่าขอบคุณหนูคิดว่าเขาจะไม่จ้างแล้วตกใจหมดเลยฟังข่าวแล้วสบายใจมากหนูรักประเทศไทย คอมเมนต์ถัดมาครับขอบคุณมากที่ให้โอกาสคนลาวได้ทำงานเลี้ยงครอบครัวขอบคุณประเทศไทยมากความคิดเห็นชาวลาวคนถัดมาครับได้บอกว่าก็คิดอยู่ว่าเป็นข่าวปลอมเพราะว่าแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือไม่มีแหล่งใดออกมาชี้แจงเลยมีแต่แหล่งข่าวที่ไม่มีตัวตนที่ออกมาพูดแต่มันก็ทำให้รู้ได้ว่าคนไทยส่วนใหญ่คิดยังไงกับคนต่างด้าวสามสัญชาติทั้งลาวกัมพูชาและพม่าแต่เราก็เข้าใจว่าคนในชาติหนึ่งหนึ่งมีทั้งคนดีและคนไม่ดีมีคนรักเราและมีคนเกลียดเราแต่ถึงอย่างไรก็ขอบคุณพี่น้องคนไทยหลายๆคนที่ยังเห็นอกเห็นใจและยังนับถือกันเป็นเพื่อนบ้านส่วนคนที่เกลียดชังพวกเราพวกเราก็จะปล่อยผ่านขอบคุณแอดมินที่ให้ความกระจ่างเกี่ยวกับข่าวนี้ คอมเมนต์ถัดมาครับ เขาจัดระเบียบแรงงานผิดกฎหมาย ถ้าเข้ามาแบบผิดกฎหมาย จะโดนเอาเปรียบจากนายจ้างได้ คอมเมนต์ถัดมาครับเป็นชาวกัมพูชาได้บอกว่า ไม่ให้เราเข้าประเทศไทย เราก็ไม่สนใจ เพราะบ้านที่กัมพูชาเราก็มี จากคอมเมนต์นี้มีชาวกัมพูชาคนถัดมาครับได้เข้ามาตอบกลับว่า เขาไม่อยากให้เราอยู่ แต่เขาอยากให้เราอยู่อย่างถูกกฎหมาย มันง่ายสำหรับเราไม่ต้องสับสน คอมเมนต์ถัดมาครับเป็นชาวลาวได้บอกว่า คนลาวรักคนไทยมาก โดยเฉพาะผม ผมนอนกอดกันทุกคืนเลย เพราะผมมีเมียเป็นคนไทยครับ ชาวลาวคนถัดมาบอกว่า ใช่แล้วครับ มีแรงงานเยอะจะทำให้การขับเคลื่อนเศรษฐกิจของไทยก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น ความคิดเห็นถัดมาครับ ขอบคุณพี่น้องที่ออกมาแจงความจริงให้กระจ่าง ไม่อย่างนั้นก็คิดว่าเป็นเรื่องจริง บางเพจชอบเอาแต่เรื่องสร้างความแตกแยก บางคนไม่รู้จริงก็มาคอมเมนต์ด่ากัน ขุดเรื่องอดีตมาโจมตีกัน ดูแล้วไม่สร้างสรรค์ แทนที่จะทำปัจจุบันให้ดี ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ก้าวข้ามความขัดแย้ง รักนะประเทศไทยจากเรา คนลาวคนต่อมาได้บอกว่า ผมกังวลมากเลย แต่ถ้ามันเป็นอย่างที่เขาพูด ความฝันของผมคงดับสลายแล้ว แต่ขอให้มันไม่เป็นความจริง แต่มันมีหลายช่องที่ทำคลิปแบบนี้ แต่ถ้าเป็นอย่างที่เขาพูดมา ความฝันที่จะไปหาเงินให้พ่อและให้แม่จะไม่มีความหมายแล้ว จากนั้นก็มีคนเข้ามาตอบกลับคอมเมนต์นี้ ไม่ต้องกังวล พร้อมแล้วก็มาได้เลย มาให้ถูกต้องตามกฎหมาย คนไทยยินดีต้อนรับครับ ความคิดเห็นถัดมาครับบอกว่า ขอบคุณที่พูดให้เข้าใจ ทีแรกก็เชื่อตามข่าวปลอม ถ้าไทยไม่ต้องการจริงๆ ต่อไปคงไม่ได้เที่ยวที่ประเทศไทยอีกแล้ว คนถัดมาครับบอกว่า ผมอยู่ไทยตั้งแต่เกิดจนถึงตอนนี้อายุ สามสิบ ปีกว่า แล้วทั้งชีวิตผมอยู่ไทยอยู่ดีๆ จะให้กลับผมใจหาย แล้วทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความคิดเห็นของชาวลาวชาวกัมพูชาแล้วก็ชาวไทยนะครับที่ได้เข้ามาแสดงมุมมองแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับหากข้อมูลในการแปลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องสมรภูมิคอมเมนต์ของเราด้วยนะครับโดยแอดมินจะเป็นแอดมินคนเดียวกันกับช่องหลังหลุดนะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินก็มีเพียงเท่านี้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ